เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะฮะ ก็อยู่ผมโจ๊บ StepPLAY นะฮะ วันนี้เนี่ยเราจะมามโนหรือข่าวลือของเกม Seven Knights กันครับผม ซึ่งก็เป็นคลิปที่สองผมแล้วนะครับตอนนี้ และผมก็ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่านี่เป็นแค่การมโนหรือข่าวลือเท่านั้นนะครับ อ่า ก็อย่าเพิ่งคิดเป็นจริงเป็นจังอะไรมากมายแล้วกันนะครับผม ก็เราก็คุยกันเล่นๆ แล้วก็ลองคิดวิเคราะห์จากข้อมูลที่มีกันไปก่อนนะครับผม อ่า ประมาณนั้นเอาสนุกสนุก ซึ่งข่าวลือและการมโนในในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นของเกี่ยวกับ patch ใหม่นะครับ น่าจะอัปเดตภายใน patch หน้า patch สามปีที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมประมาณต้นเดือนนะครับ มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับผม ซึ่งวันนี้ก็เราจะมาเจาะลึกๆกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ ก่อนเข้าเรื่องของปริศนาใหม่ในเกมของ Seven Knights นะครับ ผมขอย้อนไปก่อนนะฮะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีปริศนาที่เผยออกมาจากทางหน้าของ Cafe Neighbor นะครับ ก็เป็นรูปปกของไอรีนนะฮะที่มีแบบว่าเป็นหนามนะครับ เหมือนกับเป็นหนามของของดอกกุหลาบอะไรประมาณนี้ เอาง่ายเป็นเป็นเหมือนเป็นหนามครับ อ่า ซึ่งตัวเนี้ยทุกคนก็ได้มโนกันไปเรียบร้อยว่าเป็น Black Rose แน่นอน เพราะ Black Rose นี่ก็อย่างว่าครับ ก็ตรงตัวนะว่าเป็นแบบว่ากุหลาบดำอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เกี่ยวข้องกับเป็นน้ำหนามอ่ะใช่ไหมดอกกุหลาบอะไรเงี้ย ซึ่งก็ <laughs> เรียบร้อยครับว่าทุกคนก็แป๊กกันเลยทีเดียวนะครับ เพิ่งออกมาก็เป็นสฟีน่านะครับ เป็นนางคนนี้นะครับ หรือว่าฉายาของนางก็เป็นหนามสีน้ำเงินสฟีน่านะครับ ซึ่งก็อาวุธของเธอก็พวกเกี่ยวกับหนามหนามยืดได้นะครับ คล้ายๆของเอ่อของไลอันนะฮะ ของคณะปฏิวัติไลอันนะฮะ ครับ ซึ่งปริศนาของสฟีน่านี่ก็ถือว่าผ่านเรียบร้อยครับ คือจบแล้วครับ คราวนี้เราจะมาเข้าเรื่องใหม่กันเลยนะครับ ซึ่งอ่าเป็นปริศนาใหม่ที่ปัจจุบันเนี่ยฮะ อย่างแรกเลยที่เมื่อเราเข้าเกมของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ย เราก็มาเจอกับเอฟเฟกต์พื้นหลังของฉากนะครับ ที่มันเปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งก็จะมีพายุทรายเข้ามานั่นเองนะครับ ซึ่งอ่ะอย่างดังภาพที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยครับ ไอ้พายุทรายเนี่ยนะฮะ ถ้าถามว่ามันเป็นสัญญาณของ map ใหม่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นสัญญาณอะไรอีกก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องต่อไปกันต่อครับผม อ่ะ ตอนนี้มาดูว่าไอ้พายุทรายเนี่ยมันอยู่ในพื้นหลังของหลายๆอันเลยนะฮะ ซึ่งผมเปลี่ยนพื้นหลังเนี่ยไปแบบอื่นแบบอื่นเนี่ยก็เจอมันอยู่ทุกอันเลยครับ ซึ่งก็โอเค เราก็ทราบกันดีแล้วว่ามันเป็นอ่าเป็นเอฟเฟกต์ใหม่อ่าเป็นไอที่ทางเกมเขา spoil มา โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนต่อไปนะครับ มาดูกันอย่างที่สองนะครับอ่าที่สังเกตกันได้กับตานะครับง่ายๆเลย ก็ patch ล่าสุดเนี่ยเมื่อเราเข้ามายังที่สมุดรวมอัศวินนะครับ ในหมวดของเซเว่นไนท์เนี่ยเราจะพบว่าใบหน้าของไอรีนเนี่ยครับเปลี่ยนไปจากใบหน้าปกติเลยครับ ซึ่ง patch หน้าเนี่ยมันเป็นใบหน้าที่แบบว่าจืดๆชื่อธรรมดาคือเธอก็แค่ยิ้มอะครับ ซึ่งตอนนี้เธอเหมือนกับกำลังว้าวหรือตกใจสักอย่างหนึ่งนะครับ อ่าประมาณนั้นครับ แล้วก็จะมีการ์ดนะครับข้างๆข้างๆไอรีนครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาอยู่หนึ่งใบนะครับ ซึ่งส่วนนี้ก็เป็นส่วนของ Awake นะครับผม อ่าซึ่งใครที่เล่นเกาหลีอยู่ก็จะรู้นะครับอ่าว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีนะครับแล้วก็เมื่อเรากดที่การ์ดเนี่ยมันก็จะปรากฏไอ้เจ้าสิ่งนี้ขึ้นมานะครับซึ่งไอ้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยนะครับมันมีลักษณะเอ่อเป็นนาฬิกาทรายนะครับแล้วก็มีปีกเล็กๆสีขาวม่วงๆติดอยู่ข้างๆซึ่งผู้เล่นในกลุ่มเกาหลีก็มโนกันไปต่างๆนานานะครับว่าน่าจะเป็นเลเชลที่รอการเกิดบ้างก็ว่าเป็นเอ่อเจฟแน่ๆเพราะว่ามีส่วนที่เป็นปีกของมังกรคล้ายของเจฟมากๆนะครับเดี๋ยวส่วนนี้เราจะมาเจาะกันอีกทีนะครับผม เอาละครับผมผมก็จะมาสรุปความคิดเห็นของผมนะครับซึ่งก็จะแบ่งแยกเป็นส่วนไปนะครับเป็นทีละตัวทีละตัวอะไรมานี้ดีกว่านะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวแรกเลยดีกว่าครับตัวแรกผมคิดว่าน่าจะ awake มากที่สุดเนี่ยก็คือเลเชลนั่นเองนะฮะอย่างแรกทำไมผมผมคิดว่าเลเชลเนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับที่จะ awake มากที่สุดเพราะว่าพายุทรายในหน้า home หลักของเกมนั่นเองนะครับคือแบบว่าไอ้ map ที่เกี่ยวข้องกับทรายเนี่ยมันก็มีเพียงแค่ map เดียวในเกมใช่ป่ะครับคือก็คิดก็แค่ map ที่สามครับก็ map ที่มีชื่อว่าทะเลทรายเปลวเพลิงนั่นเองนะครับบวกกับใบหน้าไอคอนของไอรีนนะครับที่แสดงสีหน้าออกมาได้ชัดเจนมากนะครับจากเดิมที่เธอเนี่ยยิ้มนิ่งๆนะครับแต่ว่า patch ใหม่ครั้งเนี่ยเธอก็ได้แบบว่าแสดงใบหน้าเป็นแบบตกใจหรือว่าประหลาดใจอะไรออกมาแบบนี้นะครับก็แน่นอนว่าเลเชลตายไปแล้วใช่ไหมในเนื้อเรื่องของ episode ที่แล้วนะครับการที่เลเชลจะกลับมานะครับก็อาจจะทำให้ไอรีนเนี่ยดีใจหรือตกใจแน่นอนเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าจะมาในรูปแบบไหนที่ทำให้ไอรีนได้ตกใจก็ต้องรอชมกันครับผมส่วนต่อมานะครับก็จะมาเข้าเรื่องของนาฬิกาทรายนะครับโดยแน่นอนว่าเจ้านาฬิกาทรายเนี่ยจะสื่อความหมายถึงในเรื่องของเวลาหรือว่าระยะเวลานะฮะประมาณนี้อาจจะเป็นปริศนาต่อที่จะบอกใบ้ว่าเรเชลกำลังรอฟื้นคืนชีพกลับมาก็ได้นะฮะส่วนไอ้เจ้าปีกเอ่อที่ว่าเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นปีกของเรเชลเพราะว่าในเกมตอนนางตายเนี่ยครับตอน skill นางก็จะฟื้นขึ้นมาในร่างของร่างเพลินนะครับเป็นร่างฟีนิกซ์ประมาณนั้นที่มีปีกเล็กใช่ไหมล่ะอ่าก็พอเดาๆกันไปว่าอ่าในร่าง awake สีปีกก็ต้องเปลี่ยนไปใช่ไหมไม่แน่ว่าเธออาจจะมาในรูปแบบของชุดสีขาวๆม่วงๆติดปีกก็ได้นะครับต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องของการ์ตูนนะครับเรื่องราวสมัยเด็กของการพบกันของเรเชลและไอรีนนะฮะที่ทาง Official เซเว่นไนท์เกาหลีเนี่ยครับได้ปล่อยออกมาเองเลยนะครับเรื่องราวก็จะเกี่ยวข้องกับการทำสงครามของระหว่างสองตระกูลครับเพื่อเอ่อแย่งชิงดินแดนอะไรกันเนี่ยครับหรือว่ามีความแค้นกันมากันอยู่แล้วอะไรประมาณนี้และการพบกันของทั้งสองคนนะครับเรเชลไอรีนเนี่ยซึ่งผมว่าไอจุดเนี้ยมันดูประจวบเหมาะกันเกินไปมั้งครับ <laughs> ทำไมต้องเอาการ์ตูนของสองตัวละครตัวนี้แบบว่ามาออกในเวลานี้ด้วยใช่ไหมซึ่งมันทำให้ผมคิดแหละว่ามาเบิลเนี่ยอาจจะปูทางเอาไว้ให้แล้วก็ได้ว่าจะต้องเป็นเรเชลใช่ไหมอาจจะต้องเป็นเรเชล awake เพราะเนื้อหาที่มันไม่ใบ้มาเนี่ยมันก็ดูมีมูลแบบว่ามูลมากอยู่นะอันนี้ก็เป็นแบบว่าการ์ตูนภาษาเกาหลีนะครับสำหรับภาษาไทยเนี่ยก็ไปตามกดอ่านกันได้ที่ในเพจ StepPLAY นะครับเป็นเพจ Facebook นะครับก็ตามกันได้เลยครับอ่ะมาดูกันที่ส่วนต่อไปกันหน่อยในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะขอเจาะในส่วนของไอ้เจ้านาฬิกาทรายนะครับซึ่งมันก็ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะฮะไอ้เจ้านาฬิกาทรายเนี่ยมันยังมีความลับอยู่อีกอย่างนะครับซึ่งนั่นก็คือชื่อไฟล์ของมันเองนะฮะจากที่ผมเนี่ยได้ทำการแกะแงะค้นหามันออกมานะครับทางทีมพัฒนาเกมเนี่ยครับได้ตั้งชื่อไฟล์ของไอ้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยว่า Vanessa Weapon นะฮะซึ่งก็แน่นอนว่าไอ้ Weapon เนี่ยมันแปลว่าอาวุธใช่ไหมฮะอ่าทำไม ทำไมจะต้องตั้งชื่อไฟล์ไปว่า Weapon ด้วย ซึ่งก็ประมาณว่าเป็น เอ่อ อาวุธ อาวุธวาเนสซ่าอะไรอย่างเงี้ยมา <laughs> ก็แต่วาเนสซ่าเนี่ยผมไม่รู้จริงๆนะครับว่ามันคืออะไรนะฮะ ไม่มีคำแปล แล้วก็อาจจะเป็นชื่อของอาวุธชนิดนี้ด้วยนะครับ อ่า มันเลยทำให้ผมคิดไปอีกนะครับว่านี่อาจจะเป็นอาวุธใหม่ของเรเชลก็ได้นะฮะ เพราะว่า ยังไงตอนนี้เนี่ยไอรีนก็เอา rapier ของ อ่า เรเชลไปใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่แปลกว่าเธอจะมีอาวุธชนิดใหม่ออกมานะครับ มันสามารถคิดได้จริงๆนะ ว่าเจ้าเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของอาวุธก็ได้ ไม่ใช่ว่าแค่จะเป็นไนท์กาซายติดปีกเฉยๆ เพราะว่าคุณลองดูไอ้รูปๆนี้ดิ เพราะว่าถ้าแบบว่า ถ้ามันแค่แค่นั้นจริงๆอ่ะ ทำไมมันจะต้องลงรายละเอียดแบบไอ้เจ้าไอ้เนี่ยที่เขา spoil ออกมาเนี่ย ไอ้นาฬิกาทรายเนี่ย ลงรายละเอียดอะไรมันขนาดนี้ใช่ไหม ถ้าเรเชลใช้อาวุธชิ้นนี้อ่ะ ก็ย่อมหมายถึงเป็นผู้ควบคุมกาลเวลาได้ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมี <laughs> เพราะว่าหลายๆเกมมันก็มีตัวละครลักษณะนี้อยู่ อ่า skill คงจะเป็นแนวแบบว่าป้องกันเพิ่ม cooldown <laughs> หรือจะเพิ่ม cooldown ทีมก็ได้นะครับ ก็มโนกันไปแป๊บนะฮะ แต่ถึงจะงั้นเถอะ ยังไงเนี่ยผมว่าจุดยืนของเรเชลเนี่ยที่เป็นตัวเอาไว้ลงปราสาทกิลนะฮะ ก็ต้องเปลี่ยนไปแน่นอนนะครับ ก็ต้องหาใครมาแทนเรเชลที่ว่าแบบอาวุธเรเชลเปลี่ยนอาวุธใหม่แล้ว เปลี่ยน skill ใหม่แล้ว คืออ้าว แล้วตัวที่จะเอาไปลงปราสาทกิลกูล่ะ ที่ไว้สำหรับลดพลังป้องกันแล้วก็โจมตีล่ะ เออ <laughs> จะหายไปใช่ไหม ก็ต้องมีตัวใหม่มาแทน แต่ผมคิดว่า เออเขาก็น่าจะคงเดิมของพลังของ skill เอาไว้เหมือนเดิมแหละ อ่า อาจจะเพิ่ม option นู่น option นี้เข้าไปอะไรประมาณนี้ อ่ะ โอเค หรือว่าเจฟน่าจะ awake ในส่วนนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้คิดว่าเจฟเนี่ยจะมีส่วนมากเท่าไหร่นะฮะ แต่หลายๆคนในกลุ่มเกาหลีนะฮะก็ว่ากันว่าอาจจะเป็นเจฟก็ได้นะครับ เพราะว่ามีลักษณะที่คล้ายกับปีกนะครับ ซึ่งไอ้เจ้านาฬิกาทรายนะครับ มันมีลักษณะคล้ายๆปีกขาวๆม่วงนะครับที่ยื่นออกมานะฮะ คล้ายคลึงสีของเจฟมากนะครับ และน่าจะเป็นปีกของมังกรอีกด้วยนะครับ แต่จากที่ผมซูมๆนั่งนั่งดูๆอยู่นานๆเนี่ยฮะ <laughs> ผมว่าปีกมันบางๆพลิ้วๆไปหน่อยนะฮะ มากกว่าที่เป็นปีกของมังกรแข็งๆอะไรอย่างงี้ป่ะนะ ส่วนไอ้ส่วนหนามๆแหลมๆนะครับ นั่นก็ผมว่าก็มีแอบมีส่วนคล้ายเจฟอยู่เหมือนกัน แล้วก็ไอ้นาฬิกาทรายอาจจะหมายถึงไข่มังกรที่รอการฟักก็เป็นไปได้นะครับ หรือยังไงเจฟจะฟักอีกรอบเหรอ ผมก็ ก็คิดอยู่เหมือนกันนะ ก็มโนโนไปก่อนนะครับผม โอเค ถ้าจะพูดถึงเรื่องของพายุทรายเนี่ยครับ ผมว่าไม่มีส่วนอิงเจฟเท่าไหร่เลยนะฮะ ดูยังไงยังไงมันก็ไม่ใช่ถิ่นของเจฟนะครับ เพราะเจฟเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในถิ่นแถบทะเลทรายมาก่อนนะครับผมก็หลายๆคนที่รู้อยู่ว่าเจฟเนี่ยปกครองเอ่อดินแดนที่ห้านะครับ ซึ่งก็เป็นโบราณสถานแห่งมังกรนั่นเองนะครับ ในส่วนใบหน้าของไอรีนนะครับ ก็ยังได้อยู่นะครับ เพราะว่าอาจจะตกใจที่เจฟ awake มาได้เจ๋งอะไรอลังการเวอร์อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าไอรีนเนี่ยมีความรู้สึกดีๆให้กับเจฟอยู่ดังแผนผังความสัมพันธ์นี้นะครับ ซึ่งก็เป็นคำพูดความรู้สึกของของเก่าและของใหม่ล่าสุดนะครับ ก็ดูได้เลยครับว่าไอรีนเนี่ย มีความรู้สึกยังไงให้กับเจฟนะครับ แล้วก็เจฟเนี่ยมีความรู้สึกไงให้กับไอรีนนะครับตอนนี้ แล้วก็ของเก่าของเก่าก็จะเป็นเจฟเนี่ยน่ารักจังเลยนะครับ โดยไอรีนพูดประมาณนี้ และในส่วนสุดท้ายนะครับที่ผมจะมาพูดถึงในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ได้ฉีกออกมานะครับ ฉีกออกมาจากสิ่งที่ผมได้คิดเอาไว้นะครับ ก็อย่างเช่นหนึ่งนะฮะ อาจจะเป็นอ่าอาจจะไม่ใช่ทั้งเรเชลแล้วก็เจฟก็ได้นะครับ แต่อาจจะหมายถึงตัวละครใหม่เลยนะฮะ ที่จะมาแทนที่เดลโลนนะครับอ่าตามข่าวลือที่ว่าจากคลิปเปิดตัวของ Awake ไอรีนนะครับ ที่มีปริศนารหัสลับบนดวงตาตอนกระพริบของไอรีนนะฮะ ถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยแนะนำว่าให้ไปดูในคลิปข่าวโนข่าวลือคลิปแรกของผมได้เลยนะครับอ่าลองไป search ดูนะครับ โอเค ซึ่งเวลาแกะออกมาแล้วเนี่ย มันได้ความว่า Seven Knights New Join Group นะฮะ ประมาณนี้แปลบอกได้ตรงตัวอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นหนึ่งใน Seven Knights คนใหม่ที่จะมาเข้าร่วมมันเอง ถ้าวาเนซ่าเนี่ยเป็นชื่ออาวุธจริงๆนะฮะ นั่นก็หมายความว่าตัวใหม่เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวละครที่ใช้เป็นผู้ใช้เวทกาลเวลาอะไรประมาณนี้แบบนี้แน่นอนนะครับ และครบรอบสามปีทั้งทีเนี่ยครับผมว่าเน็ตมาเบิลเนี่ยน่าจะขนอะไรใหม่ๆออกมามากกว่าที่จะเอาไว้ตัวเก่านะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ และต่อมาครับสองพายุทรายนะครับ นั่นอาจจะหมายถึง map ใหม่ก็ได้นะครับ เพราะยังไงซะ นี่ก็คือการอัปเดต สาม ปีนะครับ ก็ต้องย่อมว่ามีเปิดด่านใหม่ๆอย่างแน่นอนนะฮะ ผมก็คิดว่าน่าควรจะเป็นเช่นนั้นนะฮะ เพราะตอนนี้รู้สึกว่า map จะตันอยู่ที่ map ที่ สิบสาม อ่ะใช่ map บันไดบันไดสู่สวรรค์นั่นเอง บันไดสวรรค์นะครับถ้ามี map ใหม่ก็อาจจะเป็นดินแดนใหม่ๆเจ๋งๆก็ก็ดีก็ดีก็ดีนะฮะ <laughs> โอเคสามนะครับไอรีนตกใจนะครับไอคอนไอรีนตกใจ อาจจะเป็นแค่เพียงแค่การหลอกพวกเราเล่นๆก็ได้นะครับมาเบิ้ลอ่ะเขาชอบทำอะไรแนวๆนี้มาตลอดนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยก็หักหลังผู้เล่นซะแบบดังกรอบเลย หรือก็คืออาจจะตกใจอย่างอื่นนะครับ ตัวใหม่ที่เป็นญาติญาติกับนางอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ ก็ได้อีกนั่นแหละนะครับ <laughs> โอเคครับ ก็รอดูกันต่อไปนะฮะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยครับ ก็จะมาขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะฮะ ใครที่รออ่านการ์ตูน เจ็ด เค นะครับ Seven Knights เรื่องราวสมัยเด็กของการพบกันของเรเชลและไอรีนนะครับ ก็ไปตามดูได้ในเพจ StepPLAY นะครับ ได้เลยนะครับ ก็ดูครับตามนี้นะครับ อ่า นี่ครับรูปประมาณหน้าหน้าเฟซครับ แล้วก็การ search บน Facebook ก็ search กันได้นะฮะ search กันได้ง่ายๆเลยครับ พิมพ์ว่า StepPLAY ก็เจอแล้ว หรือว่าจะคลิกลิงก์ที่ปรากฏตรงนี้นะครับ หรือว่าจะไปจิ้มกันที่ใต้คลิปกันก็ได้เลยครับ ก็ได้หมดครับ กดไลค์เพจเอาไว้ให้ด้วยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลย โอเค ก็เอาเป็นว่าก็หอมปากหอมคอกันเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยคิดว่าใครจะ awake หรือนี่คือ awake ตัวใหม่ หรือคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมโจ๊ก StepPLAY นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปครั้งหน้าเนี่ยก็ติดตามกันได้เลยครับว่าจะมีปริศนาอะไรใหม่ๆออกมานะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
ดูแล้วอย่าลืมแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ